Tearing out, tearing out pieces of me to replace the broken pieces of you. Tearing out, tearing out pieces of me to replace the broken pieces of
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ กับเปียโนคนเดิมคนที่ไม่เคยมีคิ้วเลยนะคะ
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so.
ค่ะวันนี้นะคะทุกคนเอ่อเปียโนก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลักสิบจาก Shopee ก็คือทำไมถึงอยากทำคอนเทนต์นี้ เพราะว่าหลายๆคนติดในการใช้เครื่องสำอางที่เป็นแบบ เออ ฉันจะต้องใช้แบรนด์เนมนะ ฉันจะใช้ของดี ฉันจะต้องใช้ของแพงนะ หน้าฉันถึงจะออกมาสวย คืออยากจะบอกเลยนะคะทุกคนว่ามันไม่จริง มันไม่จริงค่ะทุกคน การแต่งหน้าให้ที่ได้แบบ perfect หรือสวยอะ เครื่องสำอางราคา สิบ บาทก็ทำได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถแต่งขึ้นอยู่กับการแบบการเมคอัพของเราขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำได้สวยออกดีออกมานะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง สิบ บาทกันเลยค่ะ โอเคก่อนอื่นนะคะ ขอปรับเฉดผิวหน้าด้วย นี่ เอ เอ Aura Base รองพื้นนะคะ อ๋อ เอาแบบวันนี้เอาแบบลุคแบบ เอาลุคไหนดีวันเนี้ย ลุคที่มันเข้ากับ เอาแบบไม่ ไม่ได้หนักมากอะทุกคน เฮ้ย ปรับผิวแบบดีมาก อันนี้ขอสารภาพหน่อยนะคะว่าก่อนที่จะทำคลิปนี้ลืมไปอย่างหนึ่ง ลืมซื้อครีมรองพื้น แต่ที่เหลือซื้อมาหมด ซื้อมาหมดนะคะทุกคน ถ้าทุกคนจะรังเกียจไหม ถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดแบบว่าใช้รองพื้นของของอันเนี้ย คือใช้ไปก่อน โอเคไม่เป็นไรใช้ไปเลย แม้กระทั่งอันนี้เจ้าน้องคนนี้คือแบบนุ่มมากทุกคนดู อันนี้ก็ยังสิบบาทนะคะทุกคนเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อสามร้อย สี่ร้อย เดี๋ยวลองใช้ก่อนว่ามันโอเคเปล่า เฮ้ยมันก็โอเคนะ ดูสิ เฮ้ยนุ่มมาก ซื้อมาจากร้านทุกอย่างสิบบาท โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เป็นของราคาถูกมากๆ ราคาขึ้นให้ดูเลยนะ ซื้อมานานพอสมควรจนแบบจำราคาไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวลองกัน เพราะว่าเข้าไปที่ใต้ตา คือแปรงอันเนี้ยแข็งมาก นึกว่าเอาไม้จิ้มหน้าผากนะทุกคน ทุกคนผิวมันเนียนอยู่นะ ดูดูอ่ะดูเลย คือแบบมันก็ได้อยู่นะ เห็นไหม โอเค เราได้อันนี้แล้ว ต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วนะคะ ด้วยดินสอเขียนคิ้วอันนี้เลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่ขออธิบายนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ หัวมันจะเป็นแบบใหญ่ๆหน่อย
Of me to replace the broken pieces of you, tearing out, tearing out pieces.
ทุกคนคือมันกะคิ้วมั่วมากเลยตอนนี้ คือมันแบบ คือด้วยความที่มันเป็นหัวสามเหลี่ยมแบบใหญ่อะ คิ้วตอนนี้คือไปหมดแล้ว โอเค ต่อไปเราจะมาไฮไลท์จมูกนะคะ ซึ่งเปียโนเนี่ยใช้นี่คือมานานมาก จะหนึ่งปีแล้วอะอันละห้าสิบกว่าบาท นานมากแล้วก็ชอบสีนี้ในการไฮไลท์จมูก นี่ใช้สีน้ำตาลลงที่หัวคิ้วนิดนึง ตอนนี้เหมือนสีคิ้วเริ่ม สีคิ้วเริ่มม่วงแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ ต่อไป ต่อไปเราจะขอแนะนำ palette นี้เลยนะคะ ของ Coco Venus นะคะ อันนี้ได้มาราคาค่ะเท่านี้ มันหรูมากทุกคนดู มีสามสิบห้าสี สามสิบห้าสีด้วยกันนะทุกคน ส่วนมากมันจะเป็นแบบ เป็นเนื้อ matte ที่มันจะเป็นแบบ glitter glitter เบาๆอะไรอย่าง คือสีมันแบบเหมาะกับโทนน้ำตาลโทนส้มอะไร ก็จะมาแต่งโทนน้ำตาล nude nude ชมพูชมพูอะไรประมาณนี้นะคะ ขอใช้สีน้ำตาลนี้ก่อนเลยนะคะ ลงเปลือก เฮ้ย ทุกคนให้ดู คือสีมันปังมาก สีมันเป็นสีเดียวกันกับกับที่เปียโนชอบใช้มาก เนี่ยมันเป็นสีเดียวกัน อันนี้จะเป็นของ มันเป็นของอนาตาเซียที่เปียโนชอบใช้มากๆ คือสีนี้อ่ะเราจะมาดูว่ามันเป็นสีเดียวกันหรือเปล่านะคะ คิดว่ามันเป็นเป็นสีแบบสีเดียวกันนะ คล้ายๆกันเลย สามารถใช้แทนกันได้เลย เพราะว่าปกติจะเป็นคนที่แบบลงเปลือกตาสีนี้อยู่แล้ว โอ้ยสีเดียวกันเลย เป๊ะแบบเป๊ะ อ่ะ blend blend ปากเลิศเลิศเราจะลงสีน้ำตาลที่เข้มนิดนึง เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะคะทุกคน ใส่ไปที่หางตา แล้วก็ข้างล่างตา เออ ก็จะได้ประมาณนี้ ทุกคนการจับแปรงจับอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะสามารถแบบควบคุมน้ำหนักมือของตัวเองได้ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเราจะใช้แบบ glitter แล้วนะ ส่วนมาก glitter อันเนี้ยมันจะไม่ติดกับแปรง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้มือคือมันจะดีมาก เราจะใช้ glitter สีเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยว่านี่นะคะดูเลย มันเลิศไหม เราจะใช้สีนี้แล้วกันนะคะ มันจะออกแบบสีทองทองอะทองทองน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้แปรงที่เป็นนี้แตะ glitter สีขาวนะคะ ก็จะเป็น ขาวนี้ ไปตรงที่หัวตา แต่เยอะๆเลย แล้วเราจะใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาอีกนะคะ จะเอาประมาณสีนี้แล้วกัน เขียนขอบตาล่าง ต่อมาจะเป็น อายไลเนอร์ เราจะมาดูเนื้อกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว เออ สรุป จริงอายไลเนอร์ซื้อมาสองอันนะคะ อัน อันนี้กับอันนี้ อันนี้คือแบบลองใช้ไปแล้ว คือมันดีมาก ดูสิทุกคน มันไม่เหมือนอันนี้เลยนะ คือมันดำแบบดำได้แบบ อ่ะ เราเราจะใช้อันนี้กัน อันนี้คือดีมาก โอเค จะมาปัดขนตา เป็นของอันนี้นะคะ สวย เดี๋ยวลอง คือน้ำมันเยอะมาก ตาเราจะแบบ ใช้ได้เลยนะเนี่ย ใช้ได้เลย มันเลิศอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ากันน้ำหรือเปล่า ล่าสุด ต่อไปเราจะมาปัดแก้มนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อที่ปัดแก้มมานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีฉันจะปัดแก้มโดยสีอันนี้ ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ได้อยู่ ลิปสติกนะคะ เดี๋ยวเรามาทากัน เคปากเสร็จแล้ว ทาปากเสร็จแล้ว อันดับสุดท้ายนะคะ เราก็จะต้องมาติดขนตาให้มันมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกันหน่อย เคยไปซื้ออยู่ในแบบแถวที่แบบเขาขายตามตลาดคือแบบ ร้อย ร้อยยี่สิบอะไรเงี้ย แต่สั่งอยู่ใน Shopee คือแบบถูกกว่าเยอะเลยนะคะ เป่าก่อนนะคะทุกคนไม่ต้องใส่เยอะ คือเอาจริงมันไม่ได้แบบ การใส่ขนตามันสำคัญมากเลยนะทุกคน คือมันทำให้แบบ เออ เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ ทุกอย่างสิบบาทอะเอาไงล่ะ สวยไหมล่ะ เออ โอเคค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ finish look ในเครื่องสำอางราคาหลักสิบ ซึ่งแบบมันหลักสิบเกินที่แบบอาจจะไม่ถึงห้าสิบบาทด้วยซ้ำเราก็ได้แบบขนาดนี้แล้วอะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคน เป็นยังไงคะทุกคน นี่คืออยากจะบอกตามความจริงเลยว่ามันก็สวยได้เหมือนกัน ถ้าเราแบบแต่งออกไปอย่างเงี้ย มีผู้ชายคนไหนรู้ไหมว่าเราใช้แบบที่เขียนคิ้วสิบบาท ที่ทาตาสิบบาท ปากราคายี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ เราไม่ต้องไปใช้ของแพงเลยด้วยซ้ำ แค่นี้เราก็ออกไปข้างนอกได้แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้แต่งหน้าลุคอื่นเอ่อคอนเทนต์อื่นหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ สามารถแบบเออแบบบอกได้นะคะ ก็คือแบบแนะนำมาได้นะคะ เพราะว่านี่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าแต่ละวันจะทำอะไรดีเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Tearing out pieces of me.